พร้อมเป็นสีอายขอฝากหักน้องฝากไปนี้โปรดสงสารปราณีและเอ็นเลใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวัง
ก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับ อาโยมคณะ จากวัด เขาพลมณีเนโยมเนาะในช่วงนี้ก็ได้มีการ แห่เทียนพรรษาเพื่อบอกกล่าวเล่าบุญให้คณะญาติโยมได้ยินได้ฟังเนาะในช่วงนี้รถเครื่องเสียงเข้ามาแล้วคณะญาติโยมก็พร้อมแล้วพระภิกษุสงฆ์ก็พร้อมแล้ว ดังนั้นในช่วงนี้ก็จะให้รถ เครื่องเสียงได้ เปิด กาวดนตรีเพื่อจะให้ได้ให้โยมก็ขอยุติในการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ต่อไปก็จะเป็น
ใส่บาตรได้ทำพระ
ก็ซื้อกินกาแฟที่ว่าไปดูข้างล่างเขาที่แซว
สะอื้นในอกเออ สุดนักบางความน้องควันปืนพี่ยังยัดเยียดไม่เองนาในละภาพมาทั่วทิศของสิทธิ์ของ
พิเศษชีเรากับใจจัดรักกันละกันค่ะสวัสดี เชิญเชิญ ยอมรับเลยอย่านี้ไปใส่ให้อภัยตอนน้องแน่นหนา เสียใจ จนมาได้มาเที่ยวงานใหม่เพราะว่าเกิดเพลอใจละไปเขาละละเล่น เขาชมเล่นในห้อเต้นแต่หัวเก้าเขาชมเล่นในห้อเต้นแต่หัวเตะเธอ แต่ฉันนั้นมารับฟังจากเธอ แล้วมันถึงทองก็บอกบอกน้องเหลือรถเก่ง ไม่มีทางออกจอดข้างนอกเจอสลับกับไอ้ไม้ ฉันคิดแปลกเลยแหลกตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี
ไม่แอบหยดจากสายฝนที่ล่วงลงมากระทบลงดินเป็นสายน้ำตามท้องนาแต่โชคจะตายนางฟ้าลงมาเป็นชาย
เห็นกันมาแต่ไกลน้อยๆบ่คิดบ่ฝันว่าที่งามปานนี้แต่ตะเกียบ บ่ใหญ่ขึ้นมาเจ้าบ่ซื้อบีบี
ขับรถไปนอนรอให้แกสอบ วัดสามงามไอ้วัดสามพยาน่ะ
ภาษาพยา
ไปให้ไปนอนรอให้แก
ให้ทาน ดังนั้นบุญกุศลที่เราทำนั้นก็ขอให้ตกสะท้อนย้อนกลับไปปักปักรักษาคณะ คุ้มครองคณะญาติโยมทั้งหลายชาวบ้านโนนสมบูรณ์ ให้มีแต่ความสุขความเจริญปาตนาตาสมบัติทุกคนทุกท่านเถิดอ่ะก็ฟังเพลงไปด้วยโยมนับฟังตาดนตรีไปด้วย
สาวไม่หางแก่ยังซื่นยังใส อายุเจ้าหลายก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงหน้าตาเต็งตึงขนาดปัดปัดปัด แอวลัดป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 ัดเสียงแอวมันลาดโอ้โหเสียงอะ ปัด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 เลยถึงเจาะต้นไม้มาแล้วคนก็ต่างสางมันบอกพังจังสางมันบอกพังจังกระโทได้ทองเวียห่วงชีวิตกับแม่ อยากแน่รุดยากลองอยากจองแล้วไปก้นตั้งตกไม่หังกับตั้งการคมแล้วประเด็นในร้านแต่ละแก้วตาทุกลีลาที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา เจ้าคงจะดาวโซภาอย่าสาวใด บุญพลาอายเคยใจทัก มักสาวเท่าคำนำ หากลืมบ้านตัวอายจะไม่เอาคงสุขแสนแม้นในเครื่องโอเจ้าโอวาสนาน้องไทยเฮาโอ้ยมักสาวเท่าบ่ที่เจ้าโอ้โอ้
นั้นมันยังฝังใจ มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่มาบ่ให้ดีใจน้ำแน่ ให้หนูมีสิทธิ์เป็นไร อย่างน้อยก็ไม่แปลกใจขอรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
แล้วก็ต่อเรานี้ก็แล้วกันครับผมใจดีใจสินจากน้องขอเจ้านี่
โอแม่นเกียงปากนว่าจากกันบ่เคยเจ็บมาสิบ่ซาดอกน้ำเจ้าบ่ซาดอกน้ำเจ้าน้ำเจ้าดอกน้ำเจ้า
โอ้ ตายเปล่า โอ้ย เกือบหงายท้อง
แบบนี้ละเขาขับแบบนี้ล่ะ รถตามมันเป็น
นั่นแหละ จะให้ปิดท้าย
ก็นั่นไง
ผมเกือบหมดแล้วกระเป๋าไม่ทันพอดี
เตานี่ทันกับไปทั้งนี้ก็ลงจะต้องพ่วงเลยเราต้องเข้าเกียร์
ไม่ไหวหนัก
ทับ
ทุเรียนเสริงสาง
เกียร์สองก็คืนไม่ต้องเกียร์หนึ่งหรอก
จานเสียเดี๋ยวก็บอกพ่อเดี๋ยวก็ไม่พ่อแกก็เลยโมโห
อ้าว
อ้าว
โทษฉันอีก
อ้าว เอาผู้ใดเอาอย่างมาตั้ง เอาโลโปจาน
ไปตกไปตกไป นู่นเลยตกไปเลยนู่นเลย
เสียงอะไร
ตัวตัวลายนก
พอ
นี่ทุเรียนป่านี่แหละตัดไปแล้ว ตัด นี่มันตัวนี้ไหวแล้วเหลือแต่กล้วย
นี่นี่นี่ทุเรียน
ไปแล้ว ไปโต๊ะ นี่ก็โต๊ะโอ้ยไงเป็นที่หลังเลยนะ
โอ้ยทาง โลกพระจันทร์ เหมือนเดิม มีผลอะไรบ่กักใจมันเรื่อง มันคือดอดที่มันน้อยๆแท้
ก็ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์
อืม
มันใบมันเป็นอย่าง
มันดก
โอ้ยวิ่งเป็นตายเนาะบ่ยานเนาะ
วิบากวิบาก แก่ง
อ่า
เด็กแด่น มันคิดว่าวัดเขาคนตัว
ก็ไปเลาะวัดเขาผมนั่งดู